ไม่รู้ว่าพวกโจรอยู่ไหน อ่า ตอนนี้เจอแล้ว เห็นจำนวนอยู่สองคนนะครับ ตอนนี้ วิ่งกลับมาตั้งหลักก่อน มันวิ่งออกมาจากค่ายนะครับ ผมใช้ธนูนะครับ แล้วทำการยิง ค่อนข้างที่จะแรงนะธนูนี้ ยิงปักหลังเลย เรียบร้อยจัดการไปได้หนึ่งคนนะครับ อีกคนนึงน่าจะวิ่งกลับเข้าไปในถ้ำแล้ว ผมเห็น แล้วผมก็ยิงครับ ดอกแรกไม่โดน อันนี้ออกมาสามคนแล้วตอนนี้ ล้มไปหนึ่งเหลือสอง ยิงใส่เข้าไป ยิงอีกดอกหนึ่ง จังหวะนี้เนี่ยผมพยายามที่จะหยิบขวานขึ้นมานะครับ แต่มือผมเนี่ยไปโดนปุ่มเปลี่ยนภาษานะ ก็เลยกลายเป็นภาษาไทยไม่สามารถที่จะกดเลือกอาวุธได้นะครับ อันนี้คือแบบผิดพลาดเลยจริงๆ อันนี้ขออภัย <laughs> แล้วแบบพยายามรีบเปลี่ยนภาษาแล้วก็มาใช้ขวานนะครับ การโจมตีก็นี่ครับทีเดียวจบเพราะว่าผมทำการยิงธนูใส่ศัตรูไปแล้วนะ แล้วก็โดของออกให้หมดเลย ใครมีของอะไรเก็บให้หมดนะครับ จังหวะนี้เก็บให้หมด ขวานทองแดงอะไรเก็บให้หมด ลูกธนูเก็บครับ เงินเก็บ